ไอ้ตอนนี้เราอยู่กันในร้านหนึ่งร้อยห้าดาวนะครับเพราะงั้นเกมนี้จัดไปครับแนวทางการเล่นแพนด้า offlane ใน rank Supreme หนึ่งร้อยห้าดาวครับ เกมนี้เราก็ชนเลยกับลิงนะครับแล้วก็ roam ทีมเขาเป็นทาร่านะครับแล้วก็ป่าทีมเขาเนี่ยก็เป็นนาคอสนะครับ fighter เยอะ อย่างนี้เดี๋ยวบอกเลยว่าเกม
Food now,
นี้เดือดแน่นอน
battle later.
ต้นเกมก็พยายามสองก่อนลิงนะครับแล้วก็อย่าใช้ skill เปลืองด้วยนะ ตอนนี้ตอนไหนก็เฮ้ยลิงสวนแล้วคีดด้วยโอ้โหเกินนี่คีดทีหนึ่งพันหนึ่งร้อยเนี่ย ลิงมีดวงนี่น่ากลัวนะ
Enemies missing.
อ่าเกมนี้เราก็ชนเลยกับลิงนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ เลือกที่จะออกเขาเหล็กขึ้นมาถูกต้องไหมแต่ว่าจากที่ผมเล่นแพนด้าและชนลิงมาเนี่ยต่ำๆก็น่าจะมา
Did I turn off the stove?
สามสิบสี่สิบ เกมแล้วต้นเกมไม่มีลิงตัวไหนนะครับที่ล้มแพนด้าได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมก็จะออก damage ขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ว่ามันจะ work หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูกัน <laughs> และนี่เขา tag creep กันนะครับขอ tag ด้วยแล้วกัน
Well met, friend.
ตอนนี้โดนก็สี่แล้วนะครับ ไปครับ ขึ้นจากเก่ามาเลย ลิงตรงนี้ครับเฮ้ยนาคอนมาแจ๊ะ
Beware of the brush. Beware of the brush.
รอสี่ครับตรงนี้โอ้นาคอนนี่ขยันต่อจริงนะเนี่ย <laughs> และนี่ด้วงรอจังหวะอยู่นะครับแล้วลิงยังไม่สี่ด้วยนะ ป่าครับจังหวะนี้ครับลุย ด้วงมา เอ้ยแล้วลิงสี่โอ้โหเรียบร้อยผม
First blood.
แต่ว่าจังหวะนี้คุ้มอยู่นะเพราะว่าเราได้
You have been defeated.
first blood นะครับ มาลุ้นด้วงนิดนึงครับโหแล้วดูลิงเดินโอ้โหเกือบถึง <laughs> รอดมาได้ครับ ช็อตนี้คุ้มเลยเนี่ย อ้าวแล้วทาร่าครับเข้าเลส
Retreat! Keep an eye, keep an eye,
เฮ้ยมีคน เห็นด้วยโอ้โห ไปรัวๆเลยผม
on our might golem.
มาครับตอนนี้กลับเข้าเลนกัน
Keep an eye
สบายแล้วครับเหลือสามตัวเต็มเลย
golem.
Never stray from the path to enlightenment.
และนี่ทาร่าสี่หนึ่งครับ
An enemy has been defeated.
<laughs> เรียบร้อย อ้าวแล้วลิงครับไปตรงมังกร ตรงนี้ก็เสร็จเลยครับตัวนี้ <laughs> ว่างๆก็ดู minimap นะครับจะเห็นได้ว่าลิงกับนาคอสกำลังจะขึ้น มานะ
Food now, battle later.
รีบเคลียร์เลยครับตรงนี้
Keep an eye on Slayer.
สองคนข้างบนครับ ด้วงมันจะมาครับเปิดล็อกก่อนก็ได้
Eye on Abyssal Dragon.
โอ้แต่ด้วงแวะครับงั้นเดี๋ยวเอาคลิปกลางแล้วกัน
Shoot, did I turn off the stove?
เจอนาคอสครับเฮ้ยนาคอสจะต่ออีกแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ Broken Spear มาแล้วนะครับแล้วก็ชิ้นต่อไปเราก็จะขึ้นเป็นรองเท้าเหล็กนะ แล้วลิงนี่เล่นอย่าง safe เลยเนี่ย damage เราตอนนี้นี่โหฟาดแบบปั๊มนี่คลิปตามเป็นกองเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเราได้เดินก่อนครับก็เดี๋ยวเรามาดักกันนิดนึง โอ้โหแล้วนี่ทาร่าลงลึกไปปะเนี่ย น่าคอยเข้าแล้วตรงนี้ ไปครับลงไปเติมเลยได้ปิดหลังแล้ว
Never stray from the path to enlightenment.
โอ้โหลิเลีย ไม่โดนเลย ถอนฟิกครับตรงนี้ หัวต่อครับโอ้โหได้มาหนึ่งครับได้ทาร่ามา
You have defeated an
และลิงครับโอ้โหติดเรียบร้อย โอเคครับได้มาสองครับ
Been defeated.
เฮ้ยแล้วนี่นาคอยข้าง โอ้โหร้านแดงได้ครับ
Ally has been
ไปครับไล่ต่อเลย เดี๋ยวเปิดเช็คนิดนึงครับอ่านาคอสดูรองเท้าครับไล่สุดเลย เฮ้นาคอสหนีรัวๆ อ่ะดวงเอาเลยเพื่อน เฮ้ยนี่ทาราซาเนี่ย ไปดวงเลยเพื่อน โอ้โหดวงโดดช้าจัง
Destroyed a tower.
แต่เสียดายครับตะกี้ผมว่าถ้าเขาเข้าไวอยู่นี้เนี่ยทาร่าอาจแตกนะ เกมนี้ทาร่าออกของผิดนะเขาต้องออกเป็นรองเท้าเหล็กนะครับ มาออกกัน ซีนี่บอกเลย
I can't fight on an empty stomach.
โดนแพนด้าทุบยับ ลิงนี้ครับ
Beware of the brush.
โอ้โหลิงนี่เขียวไวเอาเรื่อง
An enemy has been defeated.
เฮ้ยแล้วด้วงครับปิดลิเลียได้ครับเยี่ยมเลย
An enemy has been defeated.
ทาร่าโดนอีกแล้วครับเจอไวโอยิงครับ และนี่คลิปจะเข้าป้อมนะ ครับ
Your team has destroyed a tower. Double kill.
ก่อนกล้วยเขาหน่อยอย่าให้เขาฟรีนะ โอ้ใส่ครับตรงนี้ โอ้ไล่ต่อครับโอ้โหยังแรง อ่ะอันนี้ขอเสริมทิ้งนิดนึงนะครับก่อนเข้าไฟแต่ละครั้งเนี่ยให้เราจำลองภาพในหัวด้วยนะครับว่าถ้าหากเราเปิดไฟไปเราจะเจอกับ skill อะไรสวนเข้ามาบ้างนะครับและเราจะใช้ skill อะไรรับมือสู้นะ อันนี้จะเรียกว่าการ design fight นะครับก็ลองฝึกๆดูแล้วกันนะ
An enemy has been defeated.
มาเข้าเอาป้อมเลย
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยทาร่ามาครับ ห่างกันสองเวลที่จะโบกเนี่ยเอ้ยลิงมาครับวันนี้ โอ้โหนี่แข่งสวย ไปตามกันต่อครับโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห ตอนนี้ก็ต่อที่ทาร่าครับ ไหลกันต่อครับโอ้ยไอ้ skill โอ้โหตกใจหมด
An enemy has been defeated.
เกือบแตก โอ้โห
Ultimate.
ไปครับเลือดเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้ากลางกันนะ โอ้โหโอครับยิงทอนล่วงเลย
Ultimate.
Did I turn off the stove?
โอ้แล้วเราไล่มาครับไปเติมก่อน โอ้โหแล้วมุมนี้โอ้เรียบร้อย ได้สองเลย
Double kill.
ตอนนี้ก็เหลือแค่ทาร่านะครับ กวนทาร่าไว้อย่าให้เขาเคง่าย ถ้ากวนได้เลนบนจะได้ด้วย
And a pushback!
โคตรทาร่าข้างครับมีกดอันตีด้วย
Fan blade.
เดี๋ยวด้านล่างต่อครับตรงนี้
Beware of the brush.
นาคอสนี่เงิน สามพันแปดร้อย นะ ตอนนี้เลือดเราน้อยนะครับแล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะ ว่างๆก็หาตังไปนะครับเดี๋ยวค่อยลงไปเก็บแพ็คคิว เกมนี้เนี่ยผมมีการออกไนท์เพจมาชิ้นหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้เอามากันลิงไงนะ เลสเซฟไว้ก่อนนะครับ
Never stray from the path to enlightenment.
ตรงกลางสองครับนาคอสบนครับไม่เห็นลิง ดักนิดนึงครับอ่าจะลิงแล้วครับ แต่ว่าคลิปที่เข้านะต้องมีสักคนครับมากัน เอ้ยแล้วเจอทอนตรงนี้ครับ
Onslaught.
รอเลยครับตรงนี้
Our Slayer Lane Tower is under attack.
เฮ้ยทาร่ามาครับโอ้ทาร่ารู้ครับแต่ทอนไม่รู้ครับเรียบร้อย
Dominating.
โอ้เจ้าแตกเลย
Double kill.
เดี๋ยวทาร่านี่เอาขวดกันไม่ยั้งครับ แล้วยูเอเข้ามาเติมครับตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
Has been defeated.
นี่ยูเอนี่เขากดอันติมาปาเลยนะครับ
Dominating.
มันจัดเลย
Cannoneers have spawned. Beware of the
ปาครับเดี๋ยวเอาป้อมกลางกัน และนี่ลิงเขาเกิดมานะระวังด้วยนะครับ
Dark Slayer has been defeated.
รีบดันเลยตรงนี้
Your team
และนี่ป้อมยิงอีก
destroyed a tower. Your team has
โอเคครับได้ป้อมกลางไป
tower.
ต่อคลิปล่างเลยครับคลิปล่างนี่เยอะจัดเลย
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ทาร่านี่เขาใช้เป็นซับสำเหลี่ยมนะครับกับกอนสะท้อนนะ ตอนนี้เขาน่าจะเริ่มอึดขึ้นมาหน่อยแล้วนะ
Well met, friend.
ตอนถ้าหากเกมนี้เนี่ยถ้าเขาออกรองเท้าเหล็กขึ้นมาเสริมขึ้นมาอีกเนี่ยโอ้บอกเลยผมตีไม่เข้าเลยเนี่ย ตอนนี้ลิงอยู่บนหัวครับ รอโซนนะครับตอนนี้
Shoot.
เฮ้ยทาร่ามาครับ
The stove.
ทาร่าที่ไม่ออกเท้าเหล็กต้องโดนไล่ขวดครับ <laughs> ตอนแรกกะจะล่อติเข้ามาเฉยไม่มีอะไร แต่ทาร่านี่ก็ใจแข็งกว่าที่คิดนะ และนี่กับสะท้อนมาแล้วนะครับ แล้วก็นาคอสเนี่ยอยู่เลนบนนะครับแล้วก็ดาวเซเยอร์นะครับเข้าเลนล่างเนี่ยเขาต้องวาร์ป
Enemy tower.
เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับเธออยู่ในพุ่มฮ่าอยู่ในพุ่มเร็วตรงนี้
Under attack.
เฮ้ยนาคอสครับเจอแพนด้าก่อสองชั้นครับตีไม่เข้าครับโอ้โห ไหลเต่าแล้วตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหอย่างแรง
A tower.
นี่ขนาดมีเกาะสองอันนะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ไปครับตอนนี้ทางสะดวกครับดันยาวๆเลยไม่มีคนมากันหรอกครับ เอ้ยแล้วลิงมาเฉยโอ้โหเรียบร้อย เดี๋ยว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 ทำไมลิงโผล่ตรงนี้เดี๋ยว อันนี้นี่ดาร์คเข้าบ้านนะครับแต่ว่าลิงโผล่บนนะครับ เอาไงดีครับตัวนี้ กันยากแล้ว
Legendary.
ออกมากันนี่กระโดดยิงรัวๆนะ
Attack the enemy.
พอไปกันช้านี่มันก็ไม่เหลือมุมให้กันแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหทีมเรานี่สาด skill สนุกเลยนะ โหได้เรียกครับ โอเคครับจบเกมครับ แนวทางการเล่นแพนด้า offlane ใน rank ร้อยห้าดาว อันนี้นี่อยากทำมานานแล้วนะครับ คลิปชื่อนี้เนี่ย อ่ะแล้วก็ตอนนี้ทาง YouTube นะครับใกล้จะถึง หนึ่งแสน sub แล้วนะครับไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของ หนึ่งแสน sub กันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ดูจบนะครับผม เกมนี้ก็เป็นเกมใน rank หนึ่งร้อยห้าดาวนะครับก็ได้เป็น เอ็ม วี พี ไป
ฮีโร่เขากินอาหารกันสามมื้อ
skin แพนด้าตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูตัวเล็กกว่าปกติไงไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้ว่าคิดเหมือนผมไหมนะครับ เกมนี้เราก็กดโซโล่มานะครับ หลายๆคนนี่ก็ชื่อคุ้นหน้าคุ้นตากันใหญ่นะเพราะว่าพอขึ้น rank สูงแล้วเนี่ย เราจะเจอคนเดิมๆนะครับ อ่าแล้วก็อ่าแล้วก็มาดูไอเทมกันบ้างนะครับในเกมนี้เนี่ยทางยูเอนี่โอ้ออกตัดเลือดด้วยนะ <laughs> เอาเรื่องเลยนะครับ แล้วก็ทาร่าเนี่ยถ้าหากเขาขึ้นรองเท้าเหล็กมาผมว่าดีกว่านะ มีภาษีดีกว่านะครับเกมนี้น่าจะอึดแบบอึดมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของเรานะครับจะมีการติดเอ่อเกาะมาสองชิ้นเลยนะครับเรียกได้ว่าติดเกาะเยอะมากนะ คือในเกมนี้เนี่ยเรามีรุ่งอยู่แล้วที่เป็นตัวล้วงนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็เน้นเป็นตัวแข็งๆทำเลยสูงๆแบบไม่ต้องกลัวลิงเลยนะครับแล้วก็ เวลาเข้าไฟเนี่ยก็อาจจะเน้นทำจังหวะให้เพื่อนเอาแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าตัวทีมเราเนี่ย damage พออยู่แล้ว เล่นแพนด้าก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับก็จะเป็นแพนด้าสายอึดหน่อยก็ได้นะครับหรือว่าจะเล่นเป็นเอ่อสายล้วงไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าสายล้วงเนี่ยก็ดู comp ทีมทีนึงนะครับช่วง rank สูงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าแพนด้าถ้าหากเล่นสาย damage ล้วนเนี่ยเออเล่นยากนิดนึงนะครับเพราะมันพลาดง่ายก็ลองปรับใช้ตามเกมกันดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.